Chili. Thank you. Jackie. Jackie. สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ นูซาฟาร์ม ก็คือตลาดนูซาเขาจะขายของจาก ฟาร์ม ต่างๆ ที่นี่ ตลาดนี้ตั้งอยู่ที่สนามฟุตบอลคลับนะคะ จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นประมาณ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น วันนี้เราก็ซื้ออาหารมาลองกัน เรามาลองเมนูแรกกันเลย เมนูแรกชื่อว่า baked bean ก็คือ เขาทำ มันฝรั่ง บ้านเราที่เป็นหัวขาวๆอะค่ะทำเหมือนเค้กมีไข่แล้วก็มี baked bean bean ที่เป็นกระป๋องแล้วก็มีผักสลัดนิดหน่อย ตัวเค้กมันจะเป็นเหมือน กรอบนอกนุ่มในเขาทำ มันฝรั่งเป็นเส้นๆชุบแป้งข้างนอกแล้วก็ทอดกรอบนอกนุ่มใน กินคู่กับ บีน ถั่วกระป๋องอะนะ เข้ากันนะเข้ากัน สุดยอด กิน3อย่างคู่กันพร้อมกันเลย ไข่ เบคบีน อันนี้เป็นเมนูอาหารฝรั่งสุดๆเลยนะเป็นฮอทดอก กะหล่ำดอง เขาเรียกอะไรกะหล่ำ fermented แล้วก็ใส่ด้วย มัสตาร์ดแล้วก็ซอสมะเขือเทศเยอรมัน
Bratwurst.
Bratwurst ฮอทดอกชื่อเขา ลองเลยไม่เสียเวลา ทางไหนล่ะคราวนี้ ขนมปัง มันจะกรอบข้างนอกส่วนฮอทดอก มัน ข้างนอกมันจะกรอบๆข้างในมันเด้งดึงๆอยู่กินคู่กับ กะหล่ำ ผักดองแล้วก็มาสาดเข้ากันมากบอกเลย มาต้องลองกินอันนี้ ฝรั่งสุดๆแต่อร่อยอร่อยเลย แนะนำ เอาอีก ผลไม้ปั่นพวกเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ ปั่นเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็นสีม่วงๆแบบนี้แล้วก็มีคอนเฟลกมะพร้าวกรอบและผลไม้สดพวกเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ น่าจะสดชื่นนะจ๊ะ สดชื่น เย็นชื่นใจแต่มันจะ เข้มข้นกว่า น้ำปั่นทั่วไป